โอ้
เออ
เอาเข้าได้
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้แม่ เพิ่นเอิ้นหยังจุด
จุดชมนรกสวรรค์
โอ
เขาห้อง
้
นรกสวรรค์
เออ
ก็คือมีนรกทั้งนรกทั้งสวรรค์อยู่นี่
นรกอยู่ทางลุ่มๆแล้วเจ้าก็ขึ้นไป
อ๋อ
ว่าจะปี
เขาจะบ่ซ่อมแปลงเนาะ
มัน 50 60 70 ปีแล้ว
โอ้
บ่
ตามถึงบุตรในท้อง
รูปตีนบ่ แล้วเฮา
อ๋อ
make a wish วะ บ่าวเตียงมา
ตีนยักษ์บ่
ยากแล้วนี่นะ
ตัวจริงก็ซ้ำนี่บ่ยักษ์นี่เนาะ
ข้าว
โตพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะเพิ่นว่าว่ายักษ์ไล่กินคน
นี่แหละ
อ้าว
คนไทยเขากำลังอันนั้นเด้เขานิยม เนาะ
เนาะมันก็ชมว่า ผมเว้าเรื่องยักษ์ <laughs> ขี้ขามันก็ กลัวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยสมชื่อว่ายักษ์ โอ้ โอ้นี่ อยู่พุ่นจังหวัดหนองคายประเทศไทย พี่น้องเอ้ยไทยแลนด์ ข้ามแค่น้ำแม่น้ำของน้ำของก็ใกล้เฮง เนาะอยู่แถวบ้านบ่เตียงยังห่างอยู่อันนี้ใกล้เฮงพี่น้องเอ้ย พอๆกับแม่น้ำเซ เนาะ พี่น้องเอ้ย
39ลบ200,000ตื้มอีก190,000
ซื้อมี190,000ต่างชาติคนละ60
แม่นแล้ว
60,000ต่างแข่งบ่ได้ตืมเนาะ บ่หยอกเด้อ ป่ะค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เอา
งามเนาะ
นี่เอ้ย
เดี๋ยวได้สิงโต
อยากได้ไปไว้หน้าบ้านเพิ่น
นะ
ยกไป
เอาเมื่อไม่กาผู้
อยาก
ป้าด
ไปบ่
เอา คนลาวคนต่างชาติ
ที่จ่ายตังค์26คนอ่ะ แล้วประมาณดูมันมาถาม26คนจ่ายตังค์แล้ว
ไป
จ่ายตังค์26คนแล้วอะไร
คนลาว 15,000 พี่น้อง โอเค ไปไปไป โอ้ยเนาะ
พี่ไม่ได้เก็บเงินนะ
ฮะ
ตอนนั้นไม่ได้เก็บเงินนะ แบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
บ่
เคยมีบทเรียน พ่อแล้ว พี่น้อง เนาะ จะได้
พาเราไปเข้าพุ่นบ่ม
เขาย่างไปเบิ่งรถต่
ย่างใส่ก็ได้เลยบัดนี้น่ะ
โอ้ดอกจำปา
เฮ้ยอันนี้
เซเว่นก็ได้ที่เลยเนาะใช้ได้อยู่ดอก เขาบ่ได้ไหว้พระ ร้านอาหาร โอ้อยู่ใช่ก็
นี่นี่เด้นี่เด้
อ๋ออยู่นี่เลย
นี่ละแม่ละนี่
ขึ้นก็ได้บ่แม่
ได้ขึ้นไปฮอดยอม
ไปขึ้นไปเบิ่งนรกสวรรค์ ไปบ่
แม่ละนี่
นี่นะ
ตุ้มนรกเนาะ
นรก ไป ไปไป
ไปห้องน้ำ
โอเค
นี่ละ follow the
ไปพี่น้องเลยเนาะ อยากผู้ใดอยากเบิ่งนรก นรกเป็นๆ เอา <laughs> โอ้ เข้าได้อยู่บ่เข้าบ่ได้เด้แม่
เขาเจ้าปีปา
เนี่ยเพิ่นนั่งตันอยู่
เพิ่นนั่งตันกัน
นี่น่ะเพิ่นนั่งอยู่น่ะ <laughs> โล สบายดี โอ้ย สบายดี
สบายดีอยู่สบายดี
สบายดีอยู่
Are you go in on this one or the other side?
Yeah, you can't go inside.
They close it, huh? Oh, wonder.
ปิดไว้ไม่เข้า
นรกปิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้ามขึ้นและสัมผัสพระเด็ดขาด
ตะกี้เขาจะให้ขึ้นเป็นหรอ
เออ
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้แม่ เพิ่นเอิ้นหยังจุด
จุดชมนรกสวรรค์ ห้อง
นรกสวรรค์ ก็คือมีนรกทั้งนรกทั้งสวรรค์อยู่นี่
นรกอยู่ทางลุ่มๆแล้วเจ้าก็
อ๋อ แบบจำลองคือว่า
จำลองเจ้าก็เหลียวเห็น
จากนรกขึ้นไปหาสวรรค์เลย
เราสิถ่ายเอาไหม
อ๋อโอเคโอเค
เจ้ามีคอมีหยังขึ้นกกนิ้วกกหยังอะนะ
เป็นเพิ่นอ้าปากตรงนี้เลยแนวทางเข้า
ดูดิ เข้าบ่ได้แล้วนรกลงบ่ได้แล้วเป็นตันไว้แล้ว
อ๋อแสดงว่าเป็น
โอ้ยเช่งกูประตู โอ้ข่อยเห็นแต่ในนั่นเพิ่นมาเที่ยวเนาะนี่
โอ้ได้มาหลายเทื่อแล้วเด้
โอ้เป็นรูปพระพุทธรูปเพิ่นนอน
เออเพิ่นแบบว่าเป็นของปั้นโบราณมาซะของเพิ่นมาปั้นแต่คราวตะกี้พุ่น
แม่ธรณี
โดยแม่นละแม่นละ
แม่น
โอ้พี่น้อง
ว่าเห็นบ่มันโดดหลายแล้วเขาเจ้าเห็นบ่มัน
อันนี้ล่มเองวะนี่
ก็สิล่มเองหั่นล่ะเพราะว่ามันหลายปีหลายฟ้าแล้วเด้เจ้าว่าจักปี
โอ้แล้วก็ปล่อยล่มจังซี่เลยบ่
เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่หั่นแหละ มันบ่มีหยังเนาะมันเป็นซีมังเป็นอันนั้นดินเขาเจ้าปั้นเด้
แบบคืออันนั้นอัน อีหยังก็ดินขี้บ่
เห็นบ่มันหลายปีเห็นบ่มันก็แตกกับหักกับเพ
ดิน
เห็นเด้กกล้วยนะ นี่กกกล้วยนี่
<laughs> กล้วยยังหน่อยแท้
กล้วยน้อย
ก็ยังเห็นอยู่ก็ไอ้หันทางนี้บ่เห็นบักพุง
พระนอนนี่แม่น จักหน่อยจักหน่อยย่างไป
แม่นพระวันเกิดเฮาได้นี่
นะ
เออ
โอ้เพิ่นมันนั่นเลยเนาะมัน
เออมันหวายมันจะว่า
ก็เริ่ม
เขาจะบ่ซ่อมแปลงเนาะ
จะปี มัน 50 60 70 ปีแล้ว
โอ้
บ่บูรณะอันนี้ก็นะ
แต่ข่อยหนี้ก็ยัง50ปลายปี ข่อยก็สิฮอด60ละแต่สิประมาณก่อนข่อยหนีเป็นปีเพิ่นมาสร้าง มาปั้นจังซี่แล้วก็เฮ็ด แต่กี้มันก็บ่มีหยังเนาะก็เป็นป่าเด็กน้อยก็มา
เอามาตินไทยให้เอ้ยกับแม่เวียงคำ
โอเค
เออ
แม่
แม่เวียงคำ come on I want this picture
มาค่ะ เจ้าก็มานี่เด้นาง นางเลียง
I'm here I'm here
นี่เจ้าแป้งธูปเจ้าเทียนขอพรน่ะ
โอ้โอ้
โอเค หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
หนึ่งสอง โอเค ลองเบิ่งผ่านอยู่บ่
ไต่เนาะเฮาผ่านเฮาต้องไต่เนาะ
เอาใจเจ้าอยากใจ
เอาต้นถ่ายรูปข่อยนะต้น นิดนึงถ่ายข่อยนะ
อดจิ้มเลยโอเคโอเคโอเค <laughs> บ่จักมีแต่ว่าให้จับจงจิเมนถ่ายรูปโอ้ยอุ้ย one two three แม่นบ่ one two three หนึ่งสองสาม ว่าแบบลาวๆเฮาในจักบาทหนึ่งสองสาม โอเค โอเคโดย ลองเบิ่งตรวจสอบเบิ่งผ่านอยู่บ่ เพิ่นให้ถ่ายรูปให้พี่น้องเนาะ สวยงาม วัดเชียงควน เนาะ เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ເອື້ອຍເພິ່ນນັ້ນບໍ່?
โอเค ไม่
ຊຽງຊີບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ພໍດ້າມດັງເດີ
ບໍ່ໄປອ່ານຢູ່ຮົ່ມພຸ້ນບໍ່? ຜູ້ມັນມີຮົ່ມ ຢ້ານເອື້ອຍເພິ່ນຮ້ອນເດ້.
ໃບທີໜຶ່ງ
ອ່ານແຮງຫຼາຍ ອ່ານແຮງຫຼາຍ.
ຖືກບ່ອນ
ບໍ່ດີ ບໍ່ດີ.
<laughs>
ອາລິງ ບອກໃຫ້ ເອົາ ຄວາຍບອກໃຫ້
ໂຕ ເປັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວັດທີ່ເກົ່າແກ່ ບໍ່ຕ່ຳກວ່າຫຼັກຮ້ອຍປີ. ໂອ້ ເປັນໝ່ອງທ່ອງທ່ຽວອີກແຫ່ງໜຶ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຄືເດືອດຮ້ອນຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຊິມີຜູ້ມາຊ່ວຍ ມາອຸປະຖຳ ຖາມເຖິງບຸດໃນທ້ອງ ດີລ້ຳເລີດປະມານແທ້ໃດ.
ດີຢູ່ບໍ່?
ດີ ດີ ໂຕນີ້
ໂອ້ ດີ ດີ.
ອ່ານເປັນບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ຢູ່.
ເດ້ ອ່ານ
ແຕ່ວ່າ
ເອື້ອຍເພິ່ນ
ບໍ່ອ່ານແຮງເດີ ອ່ານເອົາແຕ່ໃຈ.
ອໍ ອ່ານໃນໃຈຊື່ໆ
ອ່ານໃນໃຈຊື່ໆ.
ອໍ
ດີ ດີ ໃບທີຫົກ ໃບທີໜຶ່ງ ດີ ເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ດີ ເພິ່ນໄປສ່ຽງໄວ້.
ເອົາ ລອງເບິ່ງ
ລອງເບິ່ງເທື່ອທີສອງເນາະ.
ຫຍັບເຂົ້າມາຮົ່ມພີ້ກໍໄດ້ນ້ອງ. ຮ້ອນແດດ ຮ້ອນແດດ
ຮ້ອນເດ້. ໂອ້ ຄັນມາບ່າຍແລງຄືຊິເນາະ ທາງທ່ຽວເນາະ.
ໂດຍ
ຕອນອັນແດດບົດໆໜ້ອຍ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ມີເວລາເດ້ ບ່າຍແລງເຮົາ. ວ່າຈັ່ງໃດ?
ດີບໍ່ທີສອງ ຄືແຍ່ກວ່າເກົ່າ. ອ່ານຢູ່ໃນໃຈວ່າ
ເງິນຄຳຫຼາຍກ່າຍກອງມາເຕົ້າ. ໂອ້ໂທ້
ຄັນຊິເບິດຊິສ່ຽງແລ້ວ ມີຜູ້ອຸປະຖຳແລ້ວ.
ເ
ເອີຍ ສອງເທື່ອຄືເກົ່າ ພໍແລ້ວ
ພໍແລ້ວ That's it, you done.
Give you second chance ມັນນັ້ນລະເບິດ.
ດີນີ້ ອັນນີ້ດີ
ດີຫວາ
ດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມາ ເອົາຈັບໃຫ້ເອື້ອຍ ອັນນີ້ນະ ອະພາຍຕົວນີ້ ເພາະວ່າບ່າວຕຽງເອື້ອຍໄດ້ເອົາກະເປົາມາສອງ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເອື້ອຍປ່ຽນຫ້ອງ ເພາະເອື້ອຍເຊົ່າແຕ່ສອງມື້ສອງຄືນ ບັດນີ້ຊິເອົາຕໍ່ ມີຄົນຈອງແລ້ວ. ເອື້ອຍບອກ ເຂົາເຈົ້າຊ້າໂພດ.
ຖາມເງິນຄຳ ມັນຫາຈຶ່ງໄດ້.
ກໍຖືກຢູ່ ໂຕນີ້ຖືກ ຖືກ ຖືກແລ້ວ.
ແລ້ວກໍເລີຍ ບັດນີ້ຊິເຊັກອິນຫ້ອງອັນ ຫ້ອງໂຕອັນເອື້ອຍອັນບຸກຫັ້ນນະ.
ອໍ
ບັດນີ້ເຮົາອອກມາກ່ອນ ເຊັກອິນບໍ່ໄດ້ເທື່ອ ກໍເລີຍ
ອັນນັ້ນມັນອີ່ຫຍັງ
ໄດ້ເອົາກະເປົາມາທັງສອງ.
ສຸດລະ ສຸດລະ.
ໄປ
ຈະໄປ ໂດຍ ໄປທາງນີ້ ທາງນີ້
ລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນ ຮອດນ້ຳຂອງເຂົາເດ້ນີ້.
ໄປ
ຕິດນ້ຳຂອງ.
ຊາດແບັດຢູ່ ເພາະວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ອອກໄປຫາເພິ່ນບໍ່ຖືກ ຊາດແບັດຖ້າຢູ່.
ອໍ ໂອເຄ ໄດ້ ໄດ້.
ຊາດໂທລະສັບຢູ່ ເພາະວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ໄປຫາເພິ່ນບໍ່ຖືກ.
ອໍ ໂອເຄ
ແບັດເບິດ.
ໄດ້ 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 ໄດ້.
ທີ່ແມ່ນນ້ຳຖ້ວມຮອດພີ້ເດ້ນີ້ ນ້ຳຖ້ວມ ມັນນ້ຳຖ້ວມຫາກໍຖ້ວມຢູ່ເດ້ ປີນີ້.
ໂອ້ ມັນຢາກຖ້ວມແລ້ວ.
ລູບ ເຮົາມາຍາມໃດເຮົາກໍລູບຕີນເລີຍ.
ລູບຕີນບໍ? ແລ້ວເຮົາ make a wish ຫວາ? ບ່າວຕຽງມາລູບຕີນແລ້ວ make a wish ອະທິຖານ ເພິ່ນເວົ້າມາ.
<laughs> ຕີນຍັກບໍ່?
ຕີນຍັກລະນີ້ນະ.
ຕົວຈິງກໍຊ່ຳນີ້ບໍ່ຍັກນີ້ເນາະ.
ຄາວແຕ່ກີ້ບໍ່ຮູ້ເດ້.
ປາໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ລະບໍ່ ເພິ່ນເວົ້າວ່າຍັກໄລ່ກິນຄົນ.
ນີ້ລະ.
ອ້າວ
ຄົນໄທເຂົາກຳລັງອັນນັ້ນເດ້ ເຂົານິຍົມເນາະ.
ເນາະ ມັນກໍຊົມວ່າ ເວົ້າເລື່ອງຍັກ <laughs> ຂີ້ຂາເພິ່ນກໍກົວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ສົມຊື່ວ່າຍັກ.
ເຫັນບໍ່ ຢູ່ອັນເດີ່ນບິນ
ເຂົາຂຽນ
ຍັກຕົວບັກໃຫຍ່.
ເຫັນເພິ່ນຫຼິ້ນໃນໜັງຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄລ່ຢຽບຄົນ.
ວ້າຍ ໃນໜັງຄາວເດັກນ້ອຍເນາະ. ຝົນສາມລະດູ.
ມັກເບິ່ງຂະໜາດເດ້.
ຂ້ອຍ
ອັນນີ້ຄືຫຍັງອັນນີ້? ໂອ້ ບໍ່
ເສື່ອມ ເສື່ອມແລ້ວ.
ໂດຍ
ຫຼາຍປີ.
拍那个人在
ໂອ້
这一排全部拍到了。
ນີ້ແລ້ວ ພະຍາອິນ ພະຍາພົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດຕາຍໄປກໍຢາກປາດຖະໜາໄປເກີດເປັນເທວະດາຢູ່ສວງສະຫວັນ. ອໍ
ດຽວຂ້ອຍໄປເອົາໂທລະສັບກ່ອນ ຢ້ານໂທລະສັບເສຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຝາກເຂົາເຈົ້າຖ່າຍຢູ່. ເຮົາໄປເອົາໂທລະສັບຢູ່ເດີ.
ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປ ເກັບໄປ.
ໂອ້
ອັນນັ້ນ
ພະສິວະ ພະສິວະ.
<laughs> ບໍ່ໄຫວ ຢາກຖ່າຍໝ່ອງໃດບອກເດີ ເຮົາຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້.
ເຈົ້າອັນ ເອົາອັນນີ້ກໍ
ໝາກກ້ວຍ ໂດຍ
ກ້ວຍແລ້ວມາຂາຍຢູ່ຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ລິງຫຼາຍເດີ ດົງອີ່ຫຍັງ ດົງລິງ
ດົງລິງ.
เด้บ่าวเตียงทองลูกสาวเพิ่นไปเตียง จะให้เพิ่นพาไปแล้วอยากไปเห็น
แล้วก็หอหยังหอ
หอไตรปิฎก
แล้วก็เดินเรียง แล้วก็อีหยัง
อันใดก็อันแม่หม่องเพิ่นว่าเพื่อเพิ่นพักหม่องอพยพ
มันตรงกันข้ามไปฟาก
อ๋อ
เฮาขึ้นตัวนั้นเฮาเห็น
แต่อยู่พี่บ่เห็น
นรกขึ้นไปสูง
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนะเพิ่นอพยพไปประเทศที่สามมันเลยพี่น้อง
ไปหนองคายนี่แหละ
ไปหนองคาย ศูนย์อพยพข้ามไปไทยหั่น
ข้ามไปไทย
สุดๆอยู่พี่บ่แม่สุดแล้วบ่
ยังอยู่หลุมพุ่นเด้ยังอยู่หลุม
อ๋อโอเค
ทางใดก็ได้
โอเค
ทางนี้ก็สิมันเสียโอ้นี่เด้อันเด้มันก็ออกไปพุ่น พอดีติดกับน้ำของ คนเด้ห่วงไฮไล่มันเห็นบ่
เออ ตอนแรกไข่อยู่
แม่น
มันฮ้อนโพด
มันแถวนี้มีแต่กกไม้วันนี้สวนกก
ตอนแรงคือคักเนาะ
โอ้ก็งามแล้วเนาะ คันมันนั่นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะคนหลาย
โอ้ ฮ้อน
กกอันนั้นซอกกกบักฮุงอยู่เดียวนี่
ว้าวนี่มา
มีดอกเบี้ย
มานี่
เออ
อาทิตย์หนึงแล้วยังบ่เห็นต้นมะฮุ่งหมากเทื่อ
โอ้โห
มันก็ต้นสูงๆแล้วมันก็ขึ้นแล้วก็หมากมันยอนลงมา ใบบักใหญ่ เขาแต่ยังน้อยอันใบ
นี่ข้างหลังเนาะโซนข้างหลังพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีอิหยัง มันอยู่ริมน้ำโขง อยู่ฝั่งพุ่นเป็นฝั่งหนองคาย ป้อน้ำท่วม น้ำท่วมเพิ่นไปปลูกหยังใส่
แม่น้ำท่วม
หญ้าบ่น
ก็สิแม่นบ่เขาจะเห็น
โอ้อันนี้ดินธรรมชาติบ่แม่นี่
ก็ดินธรรมชาติละดินน้ำของมันมาเด้
โอ้
มันแห้งแล้วมันแตก
ดินเขาเจ้าว่าดินน้ำมันมาแล้วมันงามเห็นบ่เขาเจ้าซื้อดิน ไปเฮ็ดอันนี้ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดอัน เฮ็ดสวนควายเนี่ยเขาจะซื้อดินเห็นบ่มันเป็นป่ากกดอกจำปาเบิด
โอ้
อันนี้ป่ากกดอกเบี้ยนะมีเบิดเลย
โอ้นี่ได้เหือที่ว่าเขาเจ้าส่งเหือแล้ว
แม่น
เขาเจ้ามาไว้นี่ละบ้านพะเดือเขาเจ้าแบบนี้
โอ้ มาแข่งเรือ ก่อนไม่ไล่
โอ้ว้าว
นี่แหละใบจังซี่แหละ
เออ
มีนอพร้อมประจักษ์หั่น
บ่กล้าม่นเข้าไป
โอ้ดินอันนี้มันงามเนาะ
เอ้าดินน้ำของมันบ่เบิดเองมันก็ดินอยู่
อืม
เขาเจ้าก็เอา ແຕ່ລະປີເຂົາເຈົ້າກໍໄປແຂ່ງຢູ່ອັນວັດຈັນຕົວນີ້. ໂອ້ ຈັກທີ່ນັ່ງນີ້.
ໂອ້
ອັນນີ້ 25 ນີ້ ອັນນີ້ຊິແມ່ນລຸ້ນນ້ອຍເນາະ.
ອັນນີ້ 55 ທີ່ນັ່ງ.
55 ທີ່ນັ່ງ.
ອໍ
ເຂົາເຈົ້າຣີທາຍອັນນັ້ນ ເອົາໝົດເຊົ່າ 2017 ຂຽນປ້າຍໃສ່.
ໂອ້
ເຈັກວ່າ
ເຮືອຍາວ
ເຈັກວ່າ gonna see this ເຈັກວ່າ wanna see the long boat ຢູ່ໃສບໍ່?
He wanders.
Oh, he taking picture like crazy.
ໜອງຄາຍ.
ໂອ້ ໜອງຄາຍ.
ພີ່ນ້ອງ ຮິມໂຂງກໍຄືແຫ້ງແທ້ນ້ຳໂຂງເນາະ. ໂອ້ ນີ້ຢູ່ພຸ້ນຈັງຫວັດໜອງຄາຍ ປະເທດໄທ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄທແລນ. ຂ້າມແຄ່ນ້ຳ ແມ່ນ້ຳຂອງ ນ້ຳຂອງກໍໃກ້ແຮງເນາະ ຢູ່ແຖວບ້ານບໍ່ຕຽງຍັງຫ່າງຢູ່ ອັນນີ້ໃກ້ແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍໆກັບແມ່ນ້ຳເຊເນາະ.
ຖ້ວມຫົວພຸ້ນລະ ຄັນຊິເວົ້າລະ.
ໂອ້ ຜິດແລ້ວເນາະ.
ກະຊິໄດ້ເຫັນນ້ຳຂອງ.
<laughs>
ລອຍຂ້າມໄດ້ນີ້.
ອໍ
15 ປີກໍລອຍຂ້າມ.
ໂອ້
ແມ່ ໂຕເປັນ
ແມ່ເອງນະບໍ່ລອຍ?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍນີ້ລະລອຍນະ.
ໂອ້ ຂອງແທ້ເດີຊັ້ນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລອຍຂ້າມໄປໝອງທະບໍເນາະ ໄປຂ້າມ
ໂອ້
ໄປເຖິງ.
ລອຍໄປເຮັດຫຍັງແມ່?
15 ປີ.
ຂ້າມຟາກ.
ຂ້າມຟາກ ຊິໄປອາເມລິການີ້ແຫຼະ.
ຂ້າມຟາກຊິໄປອາເມລິກາ.
ລອຍຂ້າມໄປ
ຂ້າມແລ້ວກໍໄປເຂົ້າສູນ.
ໄປເຂົ້າສູນແລ້ວກໍ
2 ປີແລ້ວກໍແມ່ນໄປອາເມລິກາ.
ອໍ
ຂ້ອຍບໍ່ມີ ຂ້ອຍໄປຜູ້ດຽວ.
ພວກແມ່ຫັ້ນນັ້ນມີຄົນມາຮັບຂີ່ເຮືອມາ.
ເຂົາເຈົ້າມີຄອບມີຄົວເຈັດແປດຄົນໄປນຳກັນພໍ່ແມ່. ຂ້ອຍບໍ່ມີໃຜ ຂ້ອຍໄປຜູ້ດຽວ.
ລອຍຂ້າມເລີຍ.
ເອີ ຕີນປາກເປົ້ານີ້ແຫຼະ.
<laughs> ຕີນປາກເປົ້າ <laughs> ລອຍໄດ້ເນາະ ເກັ່ງເນາະແມ່ກໍເນາະ. ເອົາ ແຕ່ກ່ອນຈະເປັນຜູ້ສາວບໍ່?
ເອົາ ກໍເປັນສາວເນາະ 15 ປີ.
ອໍ
ຢູ່ ມ.3 ຢູ່ ມ.3.
ໂອ້ຍ
ໄປນຳກັນສີ່ຄົນ.
ໂດຍ.
ລອຍຂ້າມໄດ້ສອງຄົນ ກາຍນັ້ນຄືນບໍ່ກ້າ.
ໂອ້ ສາວເອີຍ ບັກຕານນີ້ລະ ໝາກຂ້ານ້ອຍຢາກກິນນະ ນີ້ລະ.
ໂອ້ ຢາກໝາກອັນນີ້ຫວາ?
ຫຼາຍ ຢາກລະໝາກຫຼາຍບັກຕານ. ແຕ່ກີ້ຢູ່ເຮືອນພໍ່ມີສອງຕົ້ນ ເພິ່ນປ້ຳໝົດເລີຍ ໃນປ່າ.
ອັນນີ້ມັນຢາກຫາເບິ່ງຍາກແລ້ວ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາກໍບໍ່ຢາກເຫັນລະກົກຕານ.
ມັນອັນຕະລາຍເດ້ ຄັນມັນງ່າມັນຕົກໃສ່ຫົວຄົນ ຄົນແບບລ້ຽງຄວາຍລ້ຽງງົວໄປ.
ມັນກຳລັງຈໍ
ເນາະ ກຳລັງຈໍກໍຍັງ ໂອ້ຍ
ພຸ້ນລະເນາະ.
ສວນວັດທະນະທຳຊຽງຂວັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ງາມ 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 ງາມ. ນີ້ຄືດ້ານຫຼັງຮິມແມ່ນ້ຳໂຂງ ໂຊນຂາຍແນວກິນແນວຢາກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ໂທ້ ເອີຍ ເອົານະ ເອົານ້ຳໝາກພ້າວບໍ່? ນະ ຫຼືນ້ຳລາ ນ້ຳພ້າວ ເອົານ້ຳພ້າວບໍ່? ໂອເຄ ໂອເຄ ໝາກພ້າວລູກໜ່ວຍເທົ່າໃດ?
50,000.
50,000 ໂອເຄ ເອົາທັງສອງ ໂອເຄ ມີນ້ຳເປົ່ານຳເນາະ? ໂອເຄ ເອົາອັນນີ້ ເອົາອັນເຈາະ ເຈາະເລີຍກໍໄດ້ ເອົາ
ເອົາຈັກໜ່ວຍ?
ສາມ ສີ່ ຫ້າໜ່ວຍ ຫົກໜ່ວຍ. ອ້າຍ ອັນແມ່ ໝາກພ້າວໄວ້ ຮະ? ນ້ອງເມກເຫາະ?
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເພິ່ນເອົາ
ແມ່ເອົາບໍ່ແມ່? ໂອເຄ ເອົາສາມໜ່ວຍ.
ເພິ່ນຊິເອົານ້ຳອ້ອຍພຸ້ນນະ.
ອໍ ໂອເຄ ສາມໜ່ວຍ. ອ່ະ ຊື້ນ້ຳກິນກ່ອນແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງວ່າແທ້ ຕິດຕາມຢູ່ບໍ່? ຫາກະເບິ່ງມື້ຄືນນີ້ ປ້າ ເບິ່ງມື້ຄືນນີ້ພ້ອມ ສົດໆຮ້ອນໆເລີຍ. <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ພາເອື້ອຍເພິ່ນມາເລາະມາຫຼິ້ນ.
ຍິນຂ່າວວ່າເຈົ້າຊິຂຶ້ນມາວຽງຈັນ.
ສະແດງ ມີແນວສະແດງຫຍັງອີກ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບອອກກ່ອນບັດນີ້. ຮ້ອນ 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 ທັງຮ້ອນທັງເມື່ອຍ. ໂທ້ ສຸດຍອດ. ໂຫ ຫວນ ຫວນຢູ່ພຸ້ນ. ໄປເດີ ໄປເດີ ໃຫ້ເປົ່າປ້ອງນະ. ໂທ້ ເອົາໄປຖ່າຍຢູ່ລົດກໍໄດ້ມັ້ງ ບໍ່ເອີຍ ດຽວເຮົາຊິຕິດລົດໃຫ້ <laughs> ເດ້ເປັນຮ້ອນ. <laughs> ໄປ. ເບິດແລ້ວ ອັນນີ້ກໍສຸດແລ້ວ ແມ່ນ ໂດຍ. ໄປ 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 ທາງອອກ ທາງອອກ ທາງອອກ. ໄປ ໄປ ໄປຕິດລົດໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຮ້ອນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ເຄີຍຢູ່ໃນຄວາມຮ້ອນ. ໂຕ ໂອເຄ.
ມາ ເຮົາເກັບໃຫ້ກໍໄດ້ ເປັນຫຍັງ. ໂອເຄ.
ແມ່ນ ສັດມັນຢຽບຮ້ອນເດ້.
ເພິ່ນຢູ່ໄດ້ ບ່າວຕຽງເພິ່ນຢູ່ລັດເທັກຊັສ ລັດ
ບໍ່
ເມືອງຮ້ອນ.
ອໍ
ສະໂນກໍບໍ່ຫຼາຍ ສະໂນ. ອັນນີ້ນີ້
ເຄີຍເຫັນ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ລະໝ່ອງມັນອັນນັ້ນເດ້
ມັນຕ່າງກັນເນາະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນສະໂນຊິຄືກັນເບິດເດ້. ບາງໝ່ອງ ກໍບໍ່ມີ ໝ່ອງຂ້ອຍຢູ່ນີ້.
ໂອເຄ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຊິພາເອື້ອຍເພິ່ນອັນນ່າ ໄປວຽກຕໍ່ອີກກ່ອນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຢູ່ວັດຊຽງຄວນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເມືອງຫາດຊາຍຟອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເປັນວັດທີ່ເກົ່າແກ່ອີກວັດໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວອີກແຫ່ງໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊຶ່ງບ່າວຕຽງ ແລະ ທີມງານກໍຍັງບໍ່ເຄີຍມາ ຕອນນີ້ກໍເພິ່ນໃຫ້ພາມາເລາະມາກາບມາໄຫວ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຖືວ່າເປັນສະຖານທີ່ໃໝ່ທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍແປກຫູແປກຕາດີຢູ່ເນາະ. ໂຕ ສິ່ງບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍໄດ້ເຫັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນບາດນີ້ເນາະ ຂໍກັບໂຕຂັບລົດຂັບລາງກ່ອນ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ.